ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ดจิ้งจอกกันจิ้งจอกสาวจิฮิโร่นะ โอเค ก็ แผนที่แผนที่ที่จะรีวิววันนี้ก็จะเป็น แผนที่หัตถ์เทพนะครับผมเป็นแผนที่ใหม่สุดในตอนนี้นะ โอเค อืม ไม่ได้การ์ดนางฟ้าเลย โอ้โห ผมหาห้องใหม่ดีกว่า เหมือนจะบั๊กนะ หรือว่าไม่มีคนเล่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เจอไว้อลิส เหมือนคลิปที่แล้วเลย ไหนดูของหน่อย โอ้โห อืม อ่า อืม ผมว่าผมเอาเกาะก่อน เอ๊ะ เออ ผมว่าเอาเกาะก่อนดีกว่า เจ็บน้อย โอ้เจ้าบินหน่อยสิ เช อ่า ได้บินด่วนนะครับผม โชคดีจริงๆ เนี่ยครับ skill อันนี้เป็น skill ของจิ้งจอกนะครับ ก็คือเป็น skill บินด่วน อ่า ส่วนจี้ก็จะเป็น เอ่อ คล้ายๆกับ เอ่อ ซองบิน ซี อี โอ ครับผม เป็นบินฟรี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค อืม ลองเบิ้ลสองหน่อย โอเค ไม่เป็นไร โอเค ซื้อเกาะไปก่อน เผื่อ เผื่อเขาตัดไม่ได้ เราขู่เขาไว้ก่อนว่าเรา จะเอาเกาะนะ อ่า เหมือนจะทอยผิดนะครับ โอ้ย skill ออกด้วย โอเค ผมจะเล็งเก้า อ่า หมวกออกด้วยครับผม อืม เขาจะเบิ้ลไปตัดหรือเปล่า เอ๊ะ เขายกทำไมตรงนั้นนะ โอเค เบิ้ลสองก็ไม่ถึงมันดีคงต้อง สิบ สิบสองดีกว่าครับ น่าจะชัวร์กว่า โอเคได้เบิ้ลนะ อย่าบินนะ โอเค ผมไม่กล้ากดคู่ขี้อ่ะ ทอยสดดีกว่า โอ้โห ห้า โอเค ไม่เป็นไร เขาน่าจะตัดได้นะ ผมคิดว่า โอเค เขาตัดละ เฮ้ย แต่เขาตัดไม่ได้ดิ เพราะว่าเขาติดตรงนี้นะ อืม ผมทอยไป เบาๆหน่อย โอเค ได้หกนะ จะสร้างตรงนี้ เขาน่าจะเอาคู่นะ เขาน่าจะรอผมชนก่อนนะ ดูเขาจะ น่ะ จริงด้วย อ่า skill ออกอีกแล้ว ดวงดีจริงๆ โอเค จะทอยสาม จะได้ไม่ต้องชน โอเค ปล่อยเขาชนไป เขาจะเสียไปเลยหนึ่งตา โอเค สิบสองหน่อย ได้หก โอเคครับ ไม่เป็นไร แหม แลบลิ้นด้วย โอ้เบิ้ลสิบ นี่เราสตีไป โอ้โห skill ขอออก รัวๆ แถมทอยต่อด้วย โอ้โห ดวงดีจริงๆ อืม โอ้โห อะไรจะ อะไรจะ ดวงดีขนาดนั้น เฮ้ยผม อืม สิบสองก็ได้ครับ บินหน่อย โอเค เก็บไว้ก่อน อืม ออกเก้าสิบสิบเอ็ดอะไรก็ได้ครับ ตอนนี้ น่าจะเอาคู่หนึ่งไว้ก่อน โอเค ออกสิบเอ็ดก็ได้ เอาคู่ไว้ก่อน อ่า โอเค น่าจะเอาคู่หน้านะ ออกเจ็ดก็ได้ครับ เจ็ดแปด โอ้โห ออกเก้า เยี่ยมจริงๆ โอเค ผมจะ กดคู่นะ หกแปดก็ได้ครับ จังหวะนี้ โอเค หมวกออก ออกแปดเนาะ โอเค ถ้าเขาตัดคู่หน้าผมไม่ได้ผมน่าจะจบได้นะ โอเคตัดละ ถ้า skill ออกนี่ ถือว่าดวงดีมาก โอเค เบิ้ลสองไม่ได้เบิ้ลสี่ไม่ได้ โอเค เอาห้าไปก่อน ตามไปเลยสามหลัง เผื่อได้ตกจุดสตาร์ทนะครับ ตอนนี้เทคนะออกสิบหน่อย โอ้หกเยอะจริงๆ ผมน่าจะโดนตรงเนี้ย นอนละโอ้กองบินออกอีก ผมแพ้แหละอย่างงี้ <laughs> โอ้เรียบร้อยเลย ไป ยอมไป ขอดวงดีไปอ่ะสู้ไม่ไหว โอเคงั้นอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง โอเคมา ขออีกตา จี้จิ้งจอกผมไม่ออกเลยอ่ะ ไม่บินเลย โอกาสตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งในสี่ ของเขานี่ออกเฉย <laughs> โอกาส สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ้าลืมเออลืมไปมีคู่ขี้ไม่ใช้โอเคไม่เป็นไร เอาเมืองก็ได้ครับ แปดหน้าโอเค เอาเหมือนเดิมเอาเกาะเหมือนเดิม จริงเปลี่ยนจาก ลูกข่างเป็น แบบแปลนก็ได้นะ แบบแปลนก็ดี หรือไม่ก็ อะไรดีล่ะ คาถายกก็ได้ ออกดีจริงๆ skill เจ็ดน้อย ออกเก้า โอเคไม่เป็นไร โอ้แลนด์มาร์ครัวๆ ครั้ง สองไปก่อน โหเพี้ยนจริงๆ ออกห้าหกเจ็ดอะไรก็ได้ ไม่ออก ผมน่าจะแพ้ตอนนี้ถ้าผมทอยไม่ติดหมวกเลย อืม ขอบินดีกว่า โอ้โห สับหลังไปเลยแล้วกัน ออกอีกแล้ว สิบหน่อยโหหมวก หมวกผมไม่ออกเลย ผมน่าจะแพ้ได้เลยแน่ตานี้ ดวงไม่ดี โอ้โหบินอีก บินปั้งไปด้วย โอเค บินด่วนหน่อย ไม่ออก ของเขาออกรัวๆเลยของผมไม่ออกเลยสักอย่าง เนี่ยเขาล็อกผมอีก อืมผมสร้างเมืองก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ติดอยู่แล้ว โอเค บินหน่อย ขอร้องละ เยี่ยมมาก เหมือนไม่มีเลย อืม แย่มากครับตานี้ โอ้โห ออกอีกแล้ว โอ้ อ้าวออกแล้ว บินด่วน ไม่บิน ผมน่าจะเอาเกาะนะ เขาขอได้สองคู่แล้วว่ะผมต้องตัดแล้วเนี่ย โอ้โห ผมยอมจริงนะ ไม่ไหววะ ตรงนี้น่าจะแพงมากอะซื้อไม่ไหวเหมือนกัน อืม เผื่อซื้อได้ เจ็ด เอ็ม โหเขาออกแบบแบบดวงดีมากอะ หมวกเขาออกตลอดตลอดเลย ผมผมก็มีหมวกเหมือนกันนะ แต่แทบจะไม่ออกเลย <laughs> มีดูดปะเนี่ยก็ไม่มีนะนึกว่ามีดูด อื ม เจ็ดแล้วกัน เจ็ดแปดก็ได้ โห สิบเอ็ด เฮ้ยไม่เป็นไร ยังได้อยู่ โอเค ผมตัดไปตรงตรงหนึ่งละ สอง เยี่ยมมาก โอ้โห ดวงดีมาก อ่า เขาน่าชนเองนะผมว่า เขาได้เบิ้ลได้แหละ เรียบร้อย ชนเอง สิบสองหน่อยเถอะ โอเค หมวกออกแล้วครับ อืม ผมเอาแรงแรงสิบดีกว่า เผื่อได้บิน โอเค อย่างน้อยก็ได้เมือง เขาคงไม่เบิ้ลสิบสองมา เอาหรอกมั้ง โอเค เขาไม่เบิ้ลนะครับ ถ้าออกแปดได้จะชนะเลย โอเคครับผม จบแล้ว แน่ เอาคืนได้เรียบร้อยสำเร็จ น่า ได้คูณห้าด้วย โอเคครับผมก็จบกับการรีวิวการ์ดจิ้งจอกสาวจิฮิโร่แล้วนะครับผม ก็ตัวนี้ผมว่าก็ดีนะ มีจี้ติดตัวเป็นกล่องบิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบินด่วนในตัว กี่เปอร์เซ็นต์วะผมจำไม่ได้ละ ดูก่อน บินด่วน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ พวกคุมเต่ากับส่วนลด ไอ้ส่วนลดการซื้อต่อ ส่วนลดค่าผ่านทางก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้ขี้เร็วขี้เหร่อะไร โอเค ส่วนจี้นี่ผมว่าเปลี่ยนจาก ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนลูกข่างเป็นแบบแปลนก็ได้ครับ แต่อันนี้ผมลองเล่นเป็นลูกข่างดู เน้น เน้นซื้อเมืองสองหลังแล้วก็จบเป็น เป็นสามคู่เอา หรือไม่ก็เป็นลายเอา หรือไม่ก็เป็นเกาะเอาก็ได้ โอเคครับผม ก็ขอจบการรีวิวจิ้งจอกสาวจิฮิโร่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็ Subscribe เลยครับผม หรือไม่ก็ถ้าชอบมากก็แชร์ไปเลย โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับดูจนจบครับผม ขอบคุณมากครับ